สวัสดีค่ะ วันนี้มากินส้มตำแล้วก็ ผัดขี้เมามาม่านะคะ แล้วก็มินจะกินกับแคบหมู นี่ค่ะแคบหมูทรงเครื่องของ by ครูฝนค่ะ ใครอยากกินก็เพจนี้เลยนะคะ เพจแคบหมูทรงเครื่องbyครูฝนนะคะ เป็นแบบมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ สีสันสวยงาม กรอบๆนะคะ นี่มี2ถุงเลย เดี๋ยวจะกินกับส้มตำค่ะ นี่มิ้นซื้ออันนี้มา ซุปหน่อไม้ทำเองไม่อร่อยต้องซื้อมากินค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกับแคบหมูเนาะ วันนี้สภาพโทรม <laughs> โทรมทุกวันแหละมินะ อยากกินทั้งข้าวมิน่ะอยากกินทั้งข้าวเหนียวแล้วก็อยากกินทั้งเขาเรียกนะซุปหน่อไม้ อยากกินทั้งสองเลยอะไม่รู้จะเลือกอันไหนมินก็เลย กินทั้งสองเลย เดี๋ยวลองมาชิมว่าเป็นยังไง มินไม่ได้กินข้าวเหนียวนานมากแล้วเนาะทุกคนจะไม่ได้เห็นมินกินแบบไม่ค่อยเห็นมินแบบว่ากินข้าวเหนียวนะมินจริงๆมินก็ไม่ค่อยได้กินหรอกข้าวเหนียวอะนะคะ ซุปหน่อไม้ แกะห่อใหม่ กินไปแล้วถุงหนึ่ง เหลืออีกสอง มินว่ามันน่าจะเข้ากับอันเนี้ยส้มตำแล้วก็ ชอบไอ้ตรง ชอบตรงไหนรู้ว่ากระเทียมเจียว นี่ โห อือหือ กรอบ หอมกระเทียมเจียว ไม่ค่อยถนัดมือนะอันเนี้ยกินส้มตำนี่มันไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่แต่กินได้นะกินได้กินกับมือก็กินได้ ไม่รู้จะกินอันไหน น่าอร่อยทุกอย่าง ผักบุ้งนี่ที่ดำเนี่ยมันเป็นผักบุ้งนา มันเป็นต้นสีแดงอะ มิ้นทำตามทุกคนละ มันดำอยู่ดีเพราะมันไม่ใช่ผักบุ้งสีเขียวไง อร่อยอ่ะอันเนี้ยเข้ากับอันนี้มากเลย แคบหมูมาก ซื้อรสผัดขี้เมามาแล้วก็ เอามากินแห้ง ไม่รู้จะกินอะไรเลยอ่ะ ซุปหน่อไม้เจ้านี้อร่อยมาก ใส่ใบมะกรูดด้วยกรอบๆมะกรูดใบมะกรูดทอด เนี่ยเวลามิ้นมีกับข้าวอะไรอย่างมิ้นเลือกไม่ถูกว่ามิ้นจะกินอันไหนก่อน กินทุกอย่าง อันนี้ก็ซื้อมานะ ไม่มีเวลาทำเลยอะจริงๆ ช่วงเนี้ย เด็กๆเรียนออนไลน์ เป็นการกินที่วุ่นวายมากนะคะ กิน3อย่าง <laughs> ตั้งแต่เช้า เพิ่งได้กินตอน จะเที่ยงแล้วยังไม่เที่ยง เดี๋ยวได้ยินเสียงนาฬิกาอีกคอยดู ซุปหน่อไม้ทำไมทำเองไม่อร่อย <laughs> ก็ทำอร่อยอร่อยนัว ใครกินมาม่าแห้งนะ กับแคปหมูนะ มันมีกระเทียมเจียวใช่ไหมโรยไป เป็นเหมือนคล้ายๆมาม่าแห้งอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลย เนี่ยเวลาหิวอ่ะเป็นอย่างนี้แหละมินอ่ะ ไม่ค่อยอยากกินอะไรตอนหิว กินตอนหิวทีไรโอ้ เราก็ไม่ค่อยอยากไปซื้ออะไรตอนหิวด้วยนะ จะบอกว่าเขาทำไมเขาทำอร่อยจังเลยอะ ส้มตำขมิ้นใส่พริก3 เม็ด เขาถามว่าเอาเผ็ดไหมมิ้นบอกเอา3 เม็ด หอม หอมกระเทียมเจียว ได้แล้วมิ้นว่ามิ้นกินไม่หมดแน่เลย หลายอย่าง อร่อยมาก ชอบมากอะซุปหน่อไม้ ส้มตำก็อร่อย ตายแล้ว กินหลายอย่างมากมิ้น ช่วงนี้จะเห็นมิ้นกินผักบุ้งนาบ่อยนะ เพราะว่า ที่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเก็บมาให้จากสวนเขา มันเยอะ เมื่อวานมินก็แกงผักขม แกงส้มผักขมแบบสไตล์บ้านมินนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อร่อยมาก ทำให้น้องสาวกิน น้องสาวมาเที่ยวที่บ้าน กินข้าวหมดไป2จาน ปกติเขาบอกว่าไม่ได้กินข้าว2จานนานมากแล้ว เป็นอาหาร ที่กินตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เป็นแกงส้มปลากระป๋อง ใส่ใบผักขม ฟ้าครึ้มๆนะคะข้างนอก มืด เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก <laughs> มันมาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานละ ส้มตำมิ้นชอบกินเปรี้ยวกว่านี้ เพราะมิ้นเป็นคนกินเปรี้ยวไง แต่ว่าเขาทำพอดีนั่นแหละ ตัวมิ้นเองอะกินเปรี้ยวเวอร์ ซุปหน่อไม้ตั้งแต่พรุ่งนี้ต้องไปซื้ออีก อร่อย ข้าวเหนียวห่อนึงปกติมิ้นกินข้าวเหนียวห่อนึงไม่ค่อยหมดอ่ะ กินข้าวทัพพีนึงได้นะข้าวเหนียวนี่ไม่ค่อยจะหมดอ่ะ มีมาม่าด้วย ดีมาก โอเค กินไม่หมดแล้ว โอเค วันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่รับชมมิ้นจนจบนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ